สำหรับคลิปนี้เราก็มาฟังกันนะครับนะสำหรับชาวราศีตุลนะครับลักษณะทั่วไปความรักความโรแมนติกนะเซ็กและความสัมพันธ์นะครับอ้าวไปกันเรื่อยๆนะจ๊ะนะครับอ้าวเขาบอกงี้นะ เขาเรียกลักษณะทั่วไปของชาวราศีตุลเขาบอกว่าชาวราศีตุลเนี่ยเป็นคนที่รักสันตินะครับนะรักความสามัคคีเป็นคนที่ใจกว้าง มีความยุติธรรมนะครับนะมีเหตุมีผลยอมรับฟังทุกสิ่งทุกอย่างในหลายๆมุมมอง จริงไหมถ้าจริงคอมเมนต์มานะครับเขาบอกว่าชาวราศีตุลเนี่ยเป็นบุคคลที่เรียบร้อยนะชอบความเรียบง่ายเป็นพื้นฐานนะครับไม่ชอบการมีพิธีรีตองนะไม่ชอบมีพิธีการมากมายวุ่นวายยุ่งยากนะครับชาวราศีนี้นะครับชอบเก็บเนื้อเก็บตัวนะเป็นคนที่ชอบคิดชอบฝันนะที่จะทำอะไรเนี่ยนะ ที่เป็นผลประโยชน์แก่ตัวเองนะครับชาวราศีตุลเนี่ยนะครับไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใครอ้าวจริงไหมนะเขาบอกว่าชาวราศีนี้จะพยายามไม่พูดจาที่ทำให้ใครๆไม่พอใจนะชาวราศีตุลเนี่ยชอบช่วยเหลือผู้อื่นเห็นอกเห็นใจผู้อื่นที่ตกทุกข์ได้ยากนะครับโอ้ก็เรียกว่าเป็นคนเซนซิทีฟนะครับอ้าวบอกว่าบางทีเนี่ยนะชาวราศีนี้ก็เป็นคนเงียบกว่าปกตินะพูดน้อยบางครั้งก็คิดมากจนไม่พูดไม่จากับใครนะครับเก็บกดเอาเรื่องนั้นไว้ในใจแต่เพียงผู้เดียวนะครับนอกจากนี้นะชาวราศีตุลเนี่ยยังมีเหตุมีผลที่ดีนะหากใครเนี่ยไม่มีเหตุมีผลกับเขานะครับชาวราศีตุลก็ไม่อยากคบค้าสมาคมด้วยอ้าวถ้าจริงก็คอมเมนต์มานะครับถ้าไม่จริงก็ dislike ไปนะครับ สำหรับความรักนะ แบบราศีตุลนะครับนะความรักแบบราศีตุลมันเป็นยังไงก็บอกว่าความรักของชาวราศีตุลเนี่ยมักใช้เหตุใช้ผลมากกว่าอารมณ์นะแต่ก็ชอบให้ตนเองเนี่ยเป็นที่รักของคนอื่นๆนะครับจึงพยายามทำให้คนอื่นๆเนี่ยรู้สึกดีนะชาวราศีตุลจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะแต่เขาก็เป็นคนที่ฉลาดในการเลือกคบคนนะครับเขาจะไม่ค่อยยอมเสียเปรียบในการคบหาสมาคมกับใครแต่ก็ไม่เอาเปรียบใครอีกเช่นกันนะครับนะแถมคนที่เกิดราศีนี้ยังเป็นคนที่มีน้ำใจกับเพื่อนๆด้วยนะครับหรือคนที่คบอยู่นะครับคบหาสมาคมอยู่นะครับอ้าว ถัดมาเขาบอกว่าความโรแมนติกแบบราศีตุลนะครับ การมีความรักไม่ใช่เกมหรือสิ่งที่น่ากลัวนะแต่เป็นคติหรือความรู้สึกที่ชาวราศีตุลมีต่อเรื่องนี้นะเพราะ สำหรับเรื่องความรักนะเขาจะใช้ความเข้าใจการพูดคุยกันเป็นการเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างคนรักเพื่อความเข้าใจที่ตรงกันนะครับชาวราศีตุลเป็นนักเจรจาที่ดีนะและไม่ใช้อารมณ์ในการพูดคุย มองความรักเป็นสิ่งที่สวยงามนะครับแต่ก็จะไม่ทุ่มเทจนหมดใจให้ใครง่ายๆนะการดูแลเอาใจใส่เป็นเรื่องธรรมดาสำหรับเขานะสำหรับคนราศีตุลนะ ไม่ใช่เรื่องสำคัญมากนะเขาบอกว่าชาวราศีนี้นะจัดได้ว่าเป็นคนที่ไม่โรแมนติกนะแต่ก็มีบ้างบางครั้งบางโอกาสนะขึ้นอยู่กับ โอกาสที่สำคัญและสถานการณ์ที่มันเหมาะเจาะลงตัวนะครับอ้าวถัดมาก็บอกว่าความรักของราศีตุลชาวราศีตุลเป็นคนที่ไม่ชอบยึดติดกับใครมากนักนะครับถ้าเลือกได้เขามักจะเป็นฝ่ายรับมากกว่าฝ่ายให้เฮ้ยมึงเอาเปรียบปะวะอ้าวนะเอามาฟังกันต่อเขาบอกว่าเพราะเขาต้องแน่ใจซะก่อนว่าถ้าเกิดเขาให้อะไรแก่ใครแล้วนะครับสิ่งนั้นต้องไม่สูญเปล่าคนที่จะมาคบกับเขาได้นั้นต้องเป็นคนที่พร้อมที่จะเป็นฝ่ายให้ได้เสมอ และเขาก็จะปฏิบัติตอบกลับเป็นอย่างดีนะครับความสัมพันธ์ของเขาจะเป็นแบบยุติธรรมนะคือทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้นนะจะไม่มีการให้มากกว่าที่จะได้รับนะครับยกเว้นเมื่อเขาตกหลุมรักใครเข้าอย่างจริงจังนะครับความสัมพันธ์แบบชาวราศีตุลนะครับสำหรับใครที่ชอบ นะคนรักในแบบที่ดูดีดูสง่าเขาคือแบบที่คุณต้องการนะครับเพราะชาวราศีตุลจะมองหาความรัก เป็นสิ่งสวยงามนะครับเรียกว่า ดังนั้นเขาจึงจะต้องดูดีอยู่เสมอนะครับเพื่อความรักดีๆที่จะเข้ามาหาชาวราศีตุลเป็นคนที่มีรสนิยมที่ดีหากใครได้คบกับเขา จะได้อยู่กับบรรยากาศแห่งความรักที่สวยงาม และหากคนรักของชาวราศีตุลเป็นคนที่ให้ความช่วยเหลือและดูแลเอาใจใส่เขาหรือเธอเป็นอย่างดีเสมอเนี่ยคนคนนั้นก็จะเป็นที่โปรดปรานของเขานะครับนะ เขาเรียกว่าจะเป็นคนที่คบกันไปได้นานๆยาวๆเลยก็ว่าได้นะครับอ้าวเรื่องเซ็กกับราศีตุลนะครับอ้าวมาฟังกันนะครับก็บอกว่าเรื่องเซ็กเป็นเพียงแค่อารมณ์หนึ่งของชาวราศีตุลหากเขาถูกใจใครเป็นพิเศษคนคนนั้นก็จะสามารถมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับชาวราศีตุลได้ไม่ยากชาวราศีตุลเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียและหากใครที่กล้าพอที่จะเข้ามาคบกับเขานะเขา ก็พร้อมที่จะพิจารณาอยู่เสมอนะครับและยิ่งถ้าเป็นคนที่พร้อมที่จะให้ทุกอย่างเขาแล้วก็นะชาวราศีตุลก็พร้อมที่จะลองคบและมีความสัมพันธ์กันแบบลึกซึ้งนะครับแต่ก็ต้องพึงระวังนะครับเพราะคุณอาจจะเป็นของเล่นของเขาก็ได้นะและเมื่อเขาเบื่อหรือเจอคนใหม่ที่น่าสนใจกว่าเขาอาจจะโยนของเก่าอย่างคุณทิ้งก็เป็นไปได้นะครับและอะไรล่ะที่ชาวราศีตุลต้องการชาวราศีตุลต้องการคนที่พร้อมจะหยิบยื่นสิ่งต่างๆให้แก่เขาไม่ว่าจะเป็นสิ่งของหรือการกระทำนะครับและคนคนนั้นจะต้องเป็นคนที่มั่นคงและไว้ใจได้นะแต่ชาวราศีตุลกลับไม่ต้องการใครมาผูกมัดหรือตั้งกฎตั้งเกณฑ์กับเขามากมายนะครับและอีกอย่างที่เขาต้องการก็คือคนที่สามารถพูดคุยและเป็นที่ปรึกษากับเขาได้หากใครทำอย่างนี้ได้นะครับชาวตุลก็พร้อมที่จะญาติดีด้วยและพร้อมที่จะมอบความรู้สึกดีๆให้ รวมๆแล้วดูเหมือนชาวตุลเนี่ยจะเอาแต่ได้แต่แท้ที่จริงแล้วเขาก็แค่เป็นคนที่คิดและพิจารณาอยู่มากซะหน่อยนะครับเพื่อให้ได้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตนเองก็เท่านั้นเองถ้าคบไปแล้วชาวตุลก็ถือว่าเป็นคนที่ใช้ได้น่าคบหา อีกหนึ่งราศีเลยทีเดียวนะครับตรงไม่ตรงอย่างไรคอมเมนต์กันมาขอบพระคุณที่ติดตามรับฟังนะครับ